สวัสดีคนราศีพฤษภทุกๆคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ Message Tarot by ตานะคะ ทุกๆคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตาเสมอ รวมถึงเราเป็นพลังงานเดียวกัน เราเลยได้มาเจอกันนะคะ เรามาดูกันว่าปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนธันวาคม จะมีเรื่องอะไรบ้างคะ มาเริ่มเมาท์มอยใส่ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ โอ้โห พลังงานดีจังเลยอะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีฐานะอยู่แล้ว หมายถึงว่าเรื่องการเงินไม่ได้ขาด แล้วก็เป็นคนที่ชอบที่จะแบบ มอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นอยู่เสมอ บางคนอาจจะคิดเรื่องของการไปต่างประเทศอยู่ หรือว่าคิดเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับหุ้นต่างประเทศก็ได้ คุณเหมือนเป็นคนที่มอบแสงสว่างให้กับคนอื่นอยู่เสมอเลยอะค่ะ เช่น ถ้าคุณไม่รู้ตัว คนอื่นมองคุณว่าคุณเป็นคนที่สนุกสนาน แล้วก็เป็นตัวของตัวเองหรือแบบ ไม่ได้แคร์อะ ไม่ได้แคร์สังคมหรือว่าไม่ได้แคร์คนอื่นๆว่าเขาจะคิดยังไงกับคุณ คุณสามารถเป็นตัวของคุณเองได้แม้ว่า สิ่งที่ไม่ดีอะมันมากระทบกับคุณอะ แล้วคุณก็ บางคนนะคะ ไม่ได้ทำงานแค่อย่างเดียวด้วย บางคนทำหลายอย่าง แต่คุณก็มีความสุข คุณน่าจะเป็นคนที่มี energy เยอะเนาะ พลังงานของคุณตอนนี้นะคะ ที่คุณมาดูคลิปนี้ ดูสดใส ดูมี energy เยอะ ดูรู้สึกว่า เฮ้ย เหมือนกลับไปเป็นเด็กๆ อีกครั้งหนึ่งที่แบบอาจจะไปชำระล้างอะไรบางอย่างมา แล้วก็ เปลี่ยนเป็นพลังงานใหม่อะ คุณมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ เนี่ย เรื่องเงินน่ะ หรือคุณอาจจะอยู่ในจุดที่ มีทุกอย่างแล้วก็ได้นะคะ หมายความว่าชีวิตก็โอเค ไม่ได้แย่อะไร ถึงคุณอาจจะบอกแต่ว่าก็มีไม่เยอะนะคะ แต่สำหรับคนอื่นมันอาจจะเยอะก็ได้นะ สำหรับคุณคุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เราก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่คนอื่นมองว่า คุณมีอะ คนอื่นมัก จะมองว่าคุณมี เช่น คุณอาจจะชอบเลี้ยงอะไรบ่อยๆ เลี้ยงน้ำ เลี้ยงขนม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า ทำไมคุณรวยจังเลย เพราะคุณมีธุรกิจส่วนตัวเหรอ ทำไมคุณใจดีจังเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มักจะเป็นดาบสองคมเหมือนกันที่แบบ มันก็จะมีคนที่แบบอาจจะไม่ได้ชอบ คุณจริงๆ แต่ว่าต้องแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปล่อยเขาไป นี่คือพลังงานของคุณตารู้สึกว่าคุณมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นเสมอเลยอะ เราช่วงนี้อาจจะ กำลังทำตามความฝันบางอย่างอยู่ก็ได้อะนะคะ บางคนก็คิดจะลงทุนหรือเปล่า แล้วก็คิดว่าจะเอายังไงดี มาดูสิ ปาฏิหาริย์ของคนราศีพฤษภ ในเดือนธันวาคมค่ะ สิ้นปีแล้ว ว้าว เงินคุณจะดีมาจากการที่คุณทำงาน มีเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจ ในที่นี้ไพ่บอกว่าให้คุณนิ่งเข้าไว้ ตัดสินใจแบบมีสติ ตัดสินใจแบบไม่ต้องรีบ อยู่กับความเป็นจริง มันอาจจะไม่ใช่มาทางที่คุณคิด คุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เรื่องอะไรนะเนี่ย จะมีสิ่งบางสิ่งที่คุณจะต้องเลือก และคุณจะต้องเลือกรับมานะคะ มันอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับ งานของคุณก็ได้ หรือการที่คุณจะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งอะ ของงานคุณอะ คุณทำอะไรอยู่ เช่น คุณอาจจะทำธุรกิจร่วมกับงานประจำไปด้วย แล้วก็อาจจะต้องเลือกหรือเปล่า เลือกที่จะ สมมตินะคะ คุณเริ่มอยู่ตัวกับงานเสริมของคุณที่คุณรู้สึกสนุกอะที่คุณทำมาตลอด คุณรู้สึกว่า เอ้ย รายได้มันก็โอเคเนาะ แล้วก็มันมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ คราวนี้ค่ะ มันเหมือนกับว่า สิ่งเนี้ย มันอยู่ตัวแล้วหรือเปล่า แล้วคุณก็ต้องเลือกไปข้างหน้าว่า อุ้ย อย่างนี้ฉันต้องถึงเวลาแล้วแหละ ที่ฉันจะต้องทิ้งงานประจำ แล้วก็ไปยึดงานเสริมนี้เป็นหลัก นะคะ หรือบางคนอาจจะมีการขอพรบางอย่าง เกิดขึ้นในเดือนหน้า แล้วคุณก็อาจจะได้รับสารบางอย่าง อาจจะเป็นพรของคุณเนี่ยแหละ อาจจะได้รับอะไร จากใครบางคนหรือจากพรที่คุณไปขอ คราวนี้ค่ะ เหมือนกับเขาบอกว่าให้คุณพยายามนิ่งแล้วมีสติกับตัวเอง เยอะๆนะคะ ตาขอเปิดเพิ่มหน่อย มีการเปลี่ยนแปลง คุณจะต้องเลือกอะ หรือไม่อาจจะต้องเลือกทำเพิ่มก็ได้ โอเค บางคนจะมีการเปลี่ยนแปลงคราวนี้ค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของความคิดนะ ความเครียดของคุณบางอย่างที่มันก่อตัวขึ้นในเดือนหน้า มันจะกลายเป็นสิ่งที่คุณ สร้างความสมดุลให้กับตัวเองได้ ก็คือปล่อยมันไปเลยอะ บางคนนอนไม่หลับอะไรเงี้ยค่ะ มาดูแลเรื่องการกินการนอนก่อนนะ แล้วคุณจะดีขึ้นตามลำดับ พยายาม balance นะคะ balance ความคิด balance อารมณ์ ควบคุมอารมณ์ มีสติกับมันเยอะๆอะ แล้วถ้าเรื่องไหนที่คุณรู้สึกว่า มันไม่ไหวแล้วอะ มัน control ไม่ได้แล้วเนี่ย คุณอาจจะต้องปล่อย จะมีใครบางคนที่แบบ มาทำให้คุณหัวร้อนนะ หรือมาทะเลาะกับคุณในเดือนหน้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องตอบโต้กลับไปก็ยิ้ม smile นะคะ หรือ ถ้ามันเป็นเรื่องที่เราแบบ จะต้องตัดสินหรือว่า มีบทบาทในสิ่งนี้ค่ะ ก็ยึดถือเอาความถูกต้องหรือว่าความเป็นจริง ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ย แล้วมันถูกต้อง แล้วมันไม่ได้ทำให้เขาเดือดร้อนเนี่ย คุณสามารถที่จะแย้งได้พูดได้ แล้วมันเป็นส่งผลดีต่อทีมอ่ะ อันเนี้ยก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะคะ คือไม่อยากให้คุณไปสนใจพวกเขาเหล่านี้ เพื่อเขาเหล่านี้ค่ะ มาเป็นเหมือนกับคนที่ทดสอบคุณเนาะ ให้คุณ ควบคุมสติให้ได้ ให้คุณรู้ทันว่าคุณจะต้องรู้สึกแบบไหนกับคนเหล่านี้ ถ้าคุณมัวแต่แบบไปโกรธไม่ชอบโมโหอ่ะ แสดงว่าพลังงานของคุณกำลังอยู่ในช่วงดาวละ แต่ถ้าคุณรู้ตัวทันแล้วคุณ balance เนี่ย มันก็จะขึ้นมาได้ สุดท้ายแล้วตารู้สึกว่า มันจะกลายเป็นสิ่งที่ดีเสียอีกที่ เรื่องที่คุณกำลังจะเจอเนี่ย ความเครียด หรือการที่มีปากเสียงกับคนอื่นนะคะ หรือกับตัวเองก็ได้นะ มันจะกลายเป็นภาวะอารมณ์ที่คุณรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ได้ปล่อยวางมากขึ้น รู้สึกดีขึ้น แน่นอนนะคะ เนี่ย มาดูสิ ขอลงลึกเรื่องงานหน่อย งานในเดือน ธันวาคมค่ะ คุณจะต้องได้รับอะไรแน่ๆ เช่น ได้รับโปรเจกต์แน่ๆเลยอะ เจ้านายคุณอาจจะเป็นผู้หญิง หรือไม่ก็คุณอาจจะทำธุรกิจครอบครัวก็ได้ หรือที่ทำงานคุณเหมือนครอบครัว คราวนี้ค่ะ เหมือนกับ คุณจะได้รับโปรเจกต์อะไรบางอย่างนะ มาติดกันอีกละ แสดงว่าอันนี้อาจจะเป็นเรื่องงาน เพราะว่ามันขึ้นเรื่องงาน คุณจะได้รับมอบหมายอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้ทำงานนี้ อาจจะเป็นแม่งาน อาจจะเป็นเจ้าของโปรเจกต์ อาจจะต้องบริหารทีมของตัวเอง มีคนที่อยู่ใต้คุณก็ได้ แล้วคุณอาจจะรู้สึก มีความกังวลหรือว่าความไม่แน่ใจว่าคุณดีพอแล้วเหรอเนี่ย ปล่อยมันไป ถ้าคุณไม่ดีพอเขาจะไม่เลือกคุณ คุณดีแล้วค่ะ 2ก็คือว่าให้มีสติกับมัน ว่าคุณสามารถจัดการได้ ขอดูเพิ่มอีกหน่อยได้ไหม เรื่องงาน คุณอาจจะต้องไปดูแลคนที่ อยู่ใต้บังคับบัญชาคุณในเรื่องงาน หรือการไปสอนงาน นะคะ ก็จะต้องสู้กับความหงุดหงิดในใจตัวเองแน่ๆเลยอะ คือสมมุติเขาอาจจะเป็นเด็กกว่า หรือไม่เขาอาจจะเป็นคนที่ ไม่เคยมีความรู้ด้านนี้มาก่อนเลย แล้วต้องนับหนึ่งใหม่อะ คุณก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดบ้างนะคะ แต่เพราะว่าจะต้องทำ แล้วเป็นทีมเดียวกันเนี่ย คุณก็เลี่ยงไม่ได้ คุณเก่งมาอยู่แล้ว คุณคือ7ไม้เท้าที่สู้มาตลอด ทำไมคุณถึงจะสอนคนอื่นไม่ได้ ชิลอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงเลย หรืออีกมุมหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าการที่คุณรับโปรเจกต์ใหม่มา คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณจะต้องสู้ แล้วจะต้องหาความรู้เยอะ หรือจะต้องพัฒนาตัวเองเยอะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แล้วมันจะดีขึ้นนะ มาดูเรื่องของความรักกันหน่อยค่ะ ใครก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีแฟนที่อยู่ต่างประเทศ หรือคุณอยู่ต่างประเทศก็ได้ หรือคุณอาจจะ มีคน2คนเนี้ยที่คุณยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะตกลงปลง อุ๊ย มี3คนเลยเหรอ ว่าคุณจะเลือกใคร โอ้ มีเยอะจังเลยอ่ะ คนราศีพฤษภมีเสน่ห์จังเลยอ่ะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่เป็นเพศเดียวกันก็ได้นะคะ สำหรับบางพลังงานเนาะ แล้วก็ ถามว่าเราต้องเลือกเลยไหมเนี่ย ก็ดูกันไปก่อนค่ะ สำหรับบางคนที่ยังไม่ตกลงปรงใจเนาะ หรือสำหรับคนที่ถ้าด้านคนที่มีคู่อยู่แล้วล่ะ คุณอาจจะหนักใจกับคนที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณก็ได้ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบไหนก็ได้ คุณอาจจะต้องเจอกับใครหลายๆคนเนี่ย แต่ขอจงเป็นสเตรนจ์ อดทนเข้าไว้ มีวินัยกับตัวเองเข้าไว้ Balance อารมณ์อะของตัวเองให้ได้เยอะๆค่ะ แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ทุกเรื่อง หรือแบบถ้าคนเป็นคู่แต่งงานกันแล้วก็อาจจะมีการที่แบบมีคนนึงพูดไม่ค่อยโอเค อีกคนนึงก็ยอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ยอมในฐานะที่ไม่ได้ยอมจนเกินไปนะ คุณกล้าอยู่แล้วแหละ แต่เห็นสเตนเนี่ย ถ้าเขาพูดอะไรมาไม่ดีเนี่ย อาจจะต้องไม่ใช่ว่าเราใส่อารมณ์กลับไป แต่เป็นการพูดแบบมีสตินั่นเองนะคะ ความรักประมาณนี้นะคะ หรือคุณอาจจะแบบมีตัวเลือกเยอะอะ ก็คุยต่อไปเรื่อยๆนะคะ มาดูเรื่องการเงินกันหน่อย การเงินอาจจะได้ใช้กับคนที่ คุณรักก็ได้นะคะ หรือใครมีลูกแล้วก็ได้ใช้กับลูก ค่าเทอมลูกนะคะ ก็ถามว่า ถ้าคุณจะต้องจ่ายอยู่แล้ว ไม่ต้องไปกลัวเงินหมด ถ้าเรากลัวเงินหมด มันจะมีเรื่องให้เราต้องใช้เงินอีก มันหมดจริงๆ อาจจะต้องได้ใช้กับคนที่คุณรัก อาจจะเป็นครอบครัวของคุณ เป็นลูกของคุณ แต่ขอให้คุณเชื่อเถอะค่ะว่า สิ่งที่คุณเสียไป มันไปทำให้ครอบครัวของคนอื่นเติบโตด้วย เราไม่ได้แค่แบบเสียเงินของเราอะ แต่เงินเรามันมีประโยชน์นะ อยากให้คิดแบบนี้ ต่อไปก็คือว่า มันอาจจะมีความเครียดนิดหน่อย กับการเงินของคุณเกิดขึ้นมา แต่คุณสามารถเอาชนะมันได้อยู่แล้วค่ะ เพราะคุณรักเงิน เงินจึงรักคุณ เพราะคุณรู้ว่าเงินคือพลังงาน และคุณจะเล่นกับความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องเงินของตัวเองอะ เงินจะวิ่งเข้ามาหาเรา หรือไม่เข้ามาหาเรา เกิดจากความคิดของเราที่มีต่อเงิน ว่าคุณคิดแบบไหน ดูแลเขาให้เหมือนคนรัก ดูแลเขาให้เหมือนเพื่อน นั่นเองค่ะ มาดูบทสรุปกันหน่อยค่ะ ดูในเรื่องของกลโกงบางอย่างด้วยนะคะ อาจจะมีใครที่แบบมีเล่ห์เหลี่ยมกับคุณ อาจจะเป็นคนต่างประเทศก็ได้นะ หรือเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง หรือเขาพยายามจะทำอะไรกับคุณในมุมมองที่ดูลับๆ มีคมใน <laughs> มีลับลมคมใน กับคุณเนี่ย ดูให้ดีด้วยนะคะ เช่น จะให้ไปเอาเงินไปใช้กับการก่อตั้งธุรกิจ ไปลงทุนอะไรแบบนี้ค่ะ ดูดีๆด้วย อย่าใช้ความใจร้อน ให้ใช้ สติ เท่านั้นนะคะ อย่าไปผิดหวังจนเกินไป จริงๆชีวิตของคุณมันมีสิ่งที่ดีอยู่ละ ให้คุณมองเห็นเขาด้วยนะคะ อย่ามองเห็นแต่สิ่งที่ไม่ดี อย่าละเลยกับสิ่งที่ดี มันมีอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้น มันมีอยู่ในตัวคุณอยู่แล้ว หรือคุณอาจจะเจอกับบางเหตุการณ์ที่ลึกๆในใจของคุณยังรู้สึกผิดหวังอยู่ ก็ขอให้คุณก้าวต่อไป อย่าหยุดที่จะก้าวต่อ ไม่ว่าจะเกิดความผิดหวัง ความกลัว หรือความรู้สึกใดๆก็แล้วแต่ ถ้าคุณไปข้างหน้าเนี่ย คุณก็สำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูกัน ไพ่ Oracle อยากบอกว่าอะไร คุณอาจจะได้ ช่วยเหลือใครสักคนหนึ่ง คราวนี้ค่ะ ต้องดูความชัดเจนด้วยนะคะ คือ อย่างที่ตาบอกเนาะ มันอาจจะมีลับลมคมในอะไรเกิดขึ้นกับคุณ ที่ทำให้คุณสูญเสียทรัพย์สินบางอย่างได้ ก็ระวังด้วยนะคะ อย่าไปนึกว่ามันจะมาเมื่อไหร่ ปล่อยมันไปเลยค่ะ ถ้ามันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปดึงดูดมันมานะคะแต่ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ย ก็ให้มองเห็นด้วย บางคนจะได้บ้านได้ที่ดินบางอย่าง หรือแบบ ย้ายเข้าย้ายออกอะ จากสิ่งที่ตารู้สึกนะคะ คราวนี้ มันอาจจะมีความชัดเจน หรือเรื่องบางเรื่องที่คุณจะต้องปะทะ แต่คุณฝ่าฟันไปได้อยู่แล้วอะค่ะ คุณอดทนมากๆอยู่แล้ว คราวนี้ไพ่สำรับนี้อยากจะบอกว่า ให้คุณแบบ ถ่ายทอดบางอย่าง ให้กับตัวเองหรือให้กับคนอื่นน่ะ จะต้องเป็นคำพูดที่เป็นไปในทิศทางเชิงบวก เพราะว่า ถ้าคุณพูด เป็นไปในทางเชิงบวกเนี่ย มันก็จะเกิดเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเอาเรื่องเงินมาพูดเล่นในทิศทางที่ไม่ดีเนี่ย หรือว่าเรื่องอื่นๆเนี่ย มันหมายความว่ามันก็จะเป็นทิศทางแบบนั้นเช่นกัน เพราะอนาคตของเราคือคำพูดของเราในวันนี้นั่นเองนะคะ และไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่า คุณก็คือโลกเนี่ยแหละ ให้คุณเรียนรู้วิถีชีวิตมนุษย์ของคุณ นะคะ ในโลกใบนี้ เราก็สร้างความสมดุลอย่างที่ตาบอก สร้างอารมณ์ที่สมดุล balance อารมณ์ให้สมดุลนะคะ แล้วคุณก็จะเกิด เรื่องดีๆเกิดขึ้นมากขึ้นในชีวิต ถ้าอารมณ์ของคุณหงุดหงิด อารมณ์ของคุณไม่สมดุล มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่า บางอย่างบางสิ่งก็จะเดินเซนะคะ ระวังเรื่องอารมณ์เป็นหลักเลยนะ แล้วไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่า คุณจะต้องศรัทธา คุณจะต้องเชื่อมั่น แล้วก็ปกป้องตัวเองด้วย รักตัวเองให้เป็น จงเรียนรู้ที่จะเปิดใจเชื่อใจ ปลดปล่อยความกลัว และเปิดรับความรัก นั่นเองค่ะ อันนี้คือไพ่จักรวาลนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากออกมาบอกคุณแบบนี้ นี่คือเรื่องราวของคนราศีพฤษภ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ในเดือน ธันวาคม เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าปาฏิหาริย์เนี่ยมันมาแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว นะคะ ให้สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของเงิน บางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้น 2 อาชีพของคุณน่ะ มันจะแบบทำเงินให้กับคุณได้มากๆ หรือคุณจะต้องเลือกบางอย่าง เมื่อกี้ที่ตาพูดไป ก็เป็นกำลังใจให้กับคนราศีพฤษภทุกๆคนนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ วันนี้ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ